ครับ ตอนนี้ลุงพนมจะพามาดูวิธีการทำลูกประคบครับ นี่ครับ ตอนนี้มีนักเรียนมาอบรมที่ศูนย์ชลบตำบลบ้านโพอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับ
ฮะ กินได้ ยอดอ่อนนะครับ
ตามมาทางนี้ครับตามมาทางนี้เลยครับ
เอาไปจิ้มน้ำพริกได้
นี่ ตอนนี้
เอาไปจิ้มปลาร้าได้
กำลังจะหั่
รสชาติเหรอหอมอร่อยลองชิมลองเคี่ยวดู
นสมุนไพรครับกำลังหั่นสมุนไพรแล้ว นี่ครับ
นะ ฮะ ครูหรือที่กระทาเกลือ
อันนี้เขาเรียกอะไรครับ พะไลครับนี่พะไล
ถูกต้องเนี่ยเยอะเลยเนี่ย
นี่กำลังหั่นพะไลครับ
รอบเลยเนี่ย รอบบึงนี่เลย
นี่ครับ
สรรพคุณแรกเลยคือหนึ่ง รักษาโรคริดสีดวงทวาร
กำลังหั่น
ใครว่างช่วยเด็ดใบหม่อนเลยนะคะ
โรคที่ว่าลำไส้มันแก้
ไม่เอาไม่เอาแต่ก้านมันเอาแต่ใบค่ะเด็ดได้เลยก้านไม่เอานะคะใบหม่อนใช่ค่ะเพราะว่ามันไม่มีอันนั้นนะคะมันจะเป็นแข็งๆเพราะเราไม่มีมีดหั่นไงคะ
กำลัง ตามมาฝั่งนี้ครับตามมา
เราเอาแต่ใบเฉยๆนะคะ
นะ
เลยครับ
ที่เอาใบหม่อนมา
ตอนนี้กำลัง
ภาชนะใส่ยังคะนี่กระมังใส่ใบหม่อนเด้ออยู่ตรงนี้
ตัด ผ่าห่อลูกประคบครับ ตัดผ่าขาที่จะห่อลูกประคบครับ
ขอเขียงอีกอันหนึ่งได้ไหมอันนี้หั่นสองคนได้ไหมคะฝั่งนี้เอานี่ไปให้เขาหั่นไผ่เพราะว่าไผ่ต้องใช้เยอะแล้วก็หนา ขอเขียงอันนึงเขียงมีไหม
กำลังตัดผ่าเป็นชิ้นๆประมาณห่อลูกประคบเราจะได้ใส่สมุนไพรลงไป
ไม่มีหมดแล้ววัดก็หมดวัดก็หมด เบียร์ได้แค่นี้แหละเอาแค่
ในผ่า
เพราะ
นี้แหละ
แล้วก็
ขมิ้นจะหั่นง่ายกว่าไผ่
มัดเป็น ลูกประคบครับ
ทำไปไม่เป็นไร ได้แค่นั้นก็เอาแค่นั้นแหละ ครูนะครับหรือกระทาเกลือนี่นะครับแก้ริดสีดวงทวารเด้อจำไว้เด้อใครเป็นโรคริดสีดวงทวาร เอาไปต้มกิน
ใครเมื่อยมือกับสลับกันเด้อ
ครู
ตามมาฝั่งนี้ครับ
หรือว่ากระทาเกลือ
ตามมาฝั่งนี้เลยครับตามมาเรื่อยๆครับ
โอเคนะนี่เทคนิคคือทุบได้เยี่ยมเลยค่ะเนี่ยใช้ได้เลย
เนี่ยเยอะเลย รอบสระได้เยอะเลย
ตามมาครับตามมาเรื่อยๆครับนี่มาดูใบ
นะครับ
ทุบก็ง่ายนะคะแต่ไผ่ทุบไม่ได้ขมิ้นทุบได้เลยค่ะโอเคเลยนี่
หม่อนครับ ครับ
อันที่สองนะครับ
เป็นภูมิปัญญาเห็นไหมทุบใช้ได้เลย
กำนันกำลัง
มีดนี้
ครับ
อันที่สองนะครับแก้รักษาอาการเกี่ยวกับ
ตอนนี้กำลัง แกะใบหม่อนครับเอา ดูเหมือนจะเอากลางมันออกครับเอาแต่ใบมันครับ
ปัสสาวะนะครับปัสสาวะ
เอากระมังไปไว้ให้เขาใส่น้ำมะกรูดหน่อยค่ะ กระมังขออีกใบหนึ่งใส่น้ำมะกรูด
นะครับอันที่สองนะครับก็ขับปัสสาวะนะครับครูนี่ พวกที่ปัสสาวะขุ่นข้นนะครับ หรือปัสสาวะไม่ออก นะครับใช้ครู
กำลังเริ่มแกะแล้วครับ
นะครับพวกที่เยี่ยวขั้นน่ะ
แกะแล้วเขาจะซับ
ใช้ครูนะครับหนึ่งกำมือขนาดเนี้ยพอแล้ว
ปนกันแล้วก็เอา ปนกันแล้วก็ทำลูกประคบครับ
แค่เนี้ย นะครับ ต้ม
ตามมาฝั่งนี้ครับตามมาฝั่งนี้ตอนนี้กำลัง
แล้วก็ดื่ม
นี่ครับ
นะครับ
นี่
ผมแล้วก็ พวกที่เป็นนิ่ว
ตอนนี้กำลัง ทุบขมิ้นครับ
ในตับ
นี่ครับ
ที่เป็นนิ่วในถุงน้ำดี
กำลังทุบ
นะครับตอนนี้กำลังรักษาอยู่คนนึง นะครับอาการ
ชมครับรับชมครับเนี่ย กำลังแกะ
อาการของมันก็คือ พวกเป็นนิ่วในถุงน้ำดีนะท้องอืด ท้องแน่นแน่นท้อง
มาดูวิธีการทำลูกประคบครับมาดูไกลๆครับ
นะครับ กินอะไรไปที่กันแน่นท้องใหญ่พวกเนี้ย
ชมไกลๆ
นะครับถูนี่ดีมากเลยนะ
ตอนนี้เอาใส่นี่เลยอันนี้คือขมิ้นครับ
เอาไว้ทำก็ได้ เอาไว้ทำเดี๋ยวจะทำน้ำยาล้างจานด้วยก็ได้
นี่ครับ
ใช่ไหม เนี่ย น้ำมะกรูดที่เอาไปทำน้ำยาล้างจานได้ดีนะ ฮะ ได
กำลัง้ ช่วยกันครับช่วยกัน
เอาไปถูพื้นที่พื้นที่มันเป็นมันเป็นอะไรก็ได้
ครับ
โดยผสมน้ำยาถูพื้นก็ได้ เห็นไหม น้ำยาทำความสะอาด หรือห้องน้ำมีกลิ่นเหม็นๆเอาไปฝานแล้วก็วางไว้
เขาจะทุบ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 
มันก็จะไปชะล้างคราบสิ่งสกปรกได้โอ้โห
ทุบให้มัน แตกครับให้มันแตกเสร็จแล้วก็
สรรพคุณอย่างมาก เห็นไหม แค่มะกรูดผลเดียวเนี่ย
ผมก็ยังไม่เข้าใจว่าเขาจะทำแบบไหนเขาต้องเอามาผสมกันหรือเปล่า
โอ
เขาเอามาผสมกันหรือเปล่าครับ
้
ครับ
หรือเอาไป เป็นทำน้ำหมักก็ได้
ครับ
มันจะเพิ่มจุลินทรีย์ใน
โอ้เขาจะเอาที่ทุกโต๊ะทุกโต๊ะที่กำลังหั่นอยู่เนี่ยเอามาผสมกันครับเอามาผสมแล้วก็จะมัดเป็นลูกประคบครับ
ลำไส้ ทำให้ลำไส้เราเกิดการย่อยสลายและถ่ายง่ายขึ้น
นี่ครับ
น่า ได้
ตามมาฟังนี่ครับตามมาดูฟังนี่ครับตามมาเรื่อยๆครับตามมาเรื่อยๆตามมาดูฟังนี่ครับ
เห็นไหมโอ้หลายอย่างเหลือเกินเลยกระปุกเดียวเนี่ย
อันนี้เป็นใบหม่อนครับ
นะ
ใบหม่อนก็มะกรูดครับ นี่ครับกำลังแกะ
ฉะนั้นท่านที่ถ่ายยาก
จะแกะใบหม่อนครับแกะเอากลางมันออกแล้วก็จะเอาแต่เฉพาะใบมันครับ
เอาไปหยอดไปทานกาแฟที่ความ บอกทานกาแฟที่ถ่ายยาก นะครับ
นี่ครับกำลังช่วยกันนะครับ
นี่ เมื่อก่อนเนี่ยเห็นสาวสมัยก่อนเนี่ยตัวเหลืองเหลือง
กำลัง
ทาเขาเอง โบราณเขาถูกด้วยนะ
แกะ
เขาบอกว่าผีสมกมึงไม่ต้องเข้ามาใกล้ แก้ผีสมกแล้ว ฮะ ตรงนี้ เมื่อก่อนเนี่ยแล้วก็
มีอาจารย์อธิบายฟังครับอาจารย์แกกำลังอธิบายว่าทำยังไงยังไงแล้วก็
ต้องได้ ทำให้ผิวพรรณสวยงามขึ้ น ใครอยากผิวดีผิวตกกะ
ครับ กำลังอธิบายให้
ตำขมิ้นทา
ฟังว่า จะผสมกันยังไงจะทำยังไง
วิธีทำเหรอหั่น
แล้วก็ จะได้
ให้ละเอียดและก็
เอามาทำเป็นรูปประคบครับไว้นวดครับ
เอาไปตากให้แห้ง เสร็จแล้วก็เอามาตำสมัยก่อนโบราณใช้ครับ
นวดสมุนไพรครับ ที่ศูนย์ชลบตำบลบ้านโพอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับ
ไม่ต้อง ไม่เอาไปลวกไม่เอาไปต้มนะ ถ้าเอาไปต้ม
ครับ
มันจะกลิ่น คืน เวลาดื่มคืนนิด พอ ขมิ้นชันเนี่ยแก้โรคกระเพาะอาหารได้ด้วย ขมิ้นผงกินเยอะๆกินทุกวันทุกวัน
นี่ครับ
ไอ้ตัวนี้รสมันจะเผ็ดร้อนหน่อย นะ ถามว่ากินเยอะแล้วมีผลไหม เราถามว่ากินเพื่ออะไร
อาจารย์กำลังอธิบายครับตอนนี้กำลังอธิบายฟัง
ขมิ้นผงสรรพคุณของมันโดยตรงก็คือรักษาการอักเสบของลำไส้ในกระเพาะ พวกที่เป็นแผลในกระเพาะในลำไส้มันจะดี แต่ว่าไม่จำเป็นต้องใช้ นะครับ เราจะใช้ในกรณีที่เรากินเข้าไปเนี่ย เพื่อที่จะรักษา อวัยวะภายในที่เรา ถ้ามันดีแล้วก็หยุดกิน เนาะ เขาอยากขายได้เขาก็โฆษณากินทุกวันทุกวันทุกวันนี้ทำให้ร่างกายแข็งแรงมัน
มาฟัง
โอ้
ไม่ใช
สาว่ๆหั่นอย่างเก่งเลยเนาะแสดงว่าอยู่บ้านช่วยพ่อแม่ทำกับข้าวบ่อยใช่ไหมลูกโอ้ยมียิ้มด้วยแสดงว่าใช่
ด้านนี้กำลังหั่นเปลือกมะกรูดครับกำลัง
สมุนไพรทุกอย่างกินมาก
หั่นเอาเปลือกมะกรูดครับ
มันก็ให้โทษเหมือนกัน ครับ
นี่ครับ มาดู
แต่ว่าเราใช้แบบพอเป็นเนาะ
ใครเมื่อยสลับกันเด้อมือหั่น
หั่นทำลูกประคบสมุนไพรครับหนวดสมุนไพร ตอนนี้กำลัง หั่น ครับ ก็มีขมิ้น
ครับตะไคร้ยังมีอีกเยอะนะครับตะไคร้
มี ใบหนาดด้วยครับ มี
เดี๋ยวเอา
เอาแจก
มะกรูด
งานตรงนี้ก่อนค่ะ อาจารย์เอางานตรงนี้ก่อนค่ะตะไคร้เพราะว่ามีด
ด้านนี้จะเป็นหัวพะไลครับ
โอเคโอเคเอา
เอาตรงนี้เสร็จก่อนตะไคร้อาจจะเป็นรอบบ่ายก็ได้
ฮะ เราช่วยกันทำไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
ครับ
เอาไว้ก่อน
อาจารย์กำลังอธิบายให้ฟังครับตอนนี้กำลัง ชี้แจงว่าจะทำให้ทำยังไงยังไงครับ มาดูด้านนี้ครับมาดูด้านนี้
นี่เป็นใบหนาดนะคะใบหนาดนี่ก็เด็ดได้นะคะใครว่างช่วยเด็ดใบหนาดได้นะคะ
ตอนนี้กำลังหั่น อันนี้
เอาใบหนาดใครว่างเด็ดได้นะคะไม่เอาเฉพาะก้านนะคะเอาแต่ใบ
คือใบหนาดครับนี่ อาจารย์
ปกติถ้าเราใช้มีดเราจะหั่นได้เลยนะคะทีนี้ถ้าเราใช้มือเราก็เด็ดเอาแต่ใบเอาก้านออก
กำลังหั่นครับ หั่น
เราใกล้เสร็จแล้วเราจะได้เอานั่นมาช่วยหั่นเนาะ